สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน รายการเส้นผมบังภูเขา ดอกเตอร์ประสพ บุษราคำจะได้มาชี้แจงให้พี่น้องประชาชนเข้าใจตรงกันว่า หลักกฎหมายไทยเรานี่นะครับ จะดูที่ไหนหลักกฎหมาย เวลาศาลพูดศาลก็ว่าศาลจะ ตัดสินตาม ให้ยุติธรรมตามกฎหมาย ใครๆก็อ้างแต่กฎหมายกฎหมายกฎหมายนะครับ แล้วที่นี้กฎหมายทำไมเมืองไทยเรานี่ ยิ่งระยะนี้นะครับเวลาศาลรัฐธรรมนูญเขาตัดสินกฎหมายออกมาเนี่ย ทำไมมีนักกฎหมายทั่วบ้านทั่วเมืองออกมาโต้แย้งนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาชี้แจงให้พี่น้องเข้าใจตรงกันว่า กฎหมายไทยเรานี่ <coughs> ดูตรงไหน ดูตรงไหนนะครับ ผมกราบเรียนท่านผู้เกียรติหลายครั้งแล้วนะครับว่ากฎหมายไทยเรานี่เขาเรียกว่ากฎหมาย civil law กฎหมายลายลักษณ์อักษร ไม่ใช่ common law common law แปลว่ากฎหมายจารีตประเพณี civil law กับ common law ต่างกันตรงไหนครับ civil law ก็แปลว่าเอาคนร่างเป็นหลัก นั่นก็คือ การแปลยติกฎหมายในสภานั่นนะครับ ในบันทึกการประชุมเขาบันทึกว่าว่าอย่างไร นั่นแหละคือเขาเรียกว่า ผู้ร่างเป็นหลัก แต่ผู้พิพากษาบ้านเรานี่นะครับเขาไม่ชอบระบบการศึกษา civil law แต่เขาชอบระบบการศึกษา common law common law แปลว่าเอาคนตัดสินเป็นหลัก ต่างประเทศเขาระบบ common law ก็แปลว่าศาลตัดสินแล้วก็เป็นกฎหมาย ถ้าศาลยังไม่ตัดสินยังไม่เป็นกฎหมายนะครับ กฎหมายไทยเรานี่กฎหมายเกิดก่อนก่อนตัดสิน เพราะฉะนั้นผู้พิพากษาส่วนใหญ่บ้านเรามักจะไปเรียน common law มา แม้แต่กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ท่านก็ไปเรียน common law มา วันนี้ผมจะมาชี้ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจตรงกันนะครับว่าคำว่ากฎหมายนี่จะดูที่ไหน แล้วใครตัดสินถูกตัดสินผิด นักวิชาการเวลาชี้ออกมา <coughs> ใครชี้ถูกชี้ผิดนะครับ วันนี้ผมใคร่ขออนุญาต ท่านผู้เกียรติทั้งหลายนะครับผมขออัญเชิญ ผมขออัญเชิญ พระราชดำรัส ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปีสี่เก้าตอนต้นปีนะครับ ท่านดำรัสไว้ชัดเจนนะครับชัดเจน วันนั้นถ้าผมจำไม่ผิดผมจำได้ว่า ท่านดอกเตอร์อัคราธรนะครับซึ่งเป็นประธาน ศาลปกครองสูงสุดได้นำท่านผู้พิพากษาศาลปกครองเข้าไปถวายสัตย์ ผมจำได้นะครับจำได้เพราะว่าเหตุการณ์ต้นเมษาเนี่ยมันเหตุการณ์ระทึกใจเหลือเกิน แล้วในที่สุดมาสิบเก้ากันยาก็เกิดการปฏิวัติรัฐประหารนะครับ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเมษายนสี่เก้า ผมขออัญเชิญมานะครับ พระราชดำรัสของท่านว่าถ้าไม่ทำตามหลักกฎหมาย หลักปกครองที่ถูกต้อง ประเทศชาติจะไปไม่รอด ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ถ้าไม่ทำตามหลักกฎหมาย หลักการปกครองที่ถูกต้อง ประเทศชาติจะไปไม่รอด ท่านตรัสเดือนเมษานะครับ เดือนกันยาก็เกิดการปฏิวัติรัฐประหาร ผมกราบเรียนท่านผู้เกียรติทั้งหลายนะครับว่า หลักกฎหมายนี่นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านย้ำแล้วย้ำอีก ถ้าไม่ทำตามหลักกฎหมายหลักการปกครองที่ถูกต้อง ประเทศชาติจะไปไม่รอด ผมขอ อนุญาตแยกคำว่าถ้าไม่ทำตามหลักกฎหมายที่ถูกต้องนะครับ ผมเพิ่งอ่านคำคม คำคมของ เอ่อท่าน ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับท่านจรัญภักดีธนากุลนะครับ ท่านจรัญภักดีธนากุล ท่านให้สัมภาษณ์แล้วก็คำคม ของ สื่อมวลชนมติชน ครับ ได้มาโค้ดเอาไว้นะครับ อยากฝากท่านผู้เกียรติทั้งหลายนะครับว่าท่านจรัญนี่ ท่านคอมเมนต์ไว้ชัดเจนเหลือเกินนะครับคอมเมนต์ว่ากฎหมาย จะต้องขับเคลื่อน โดยคำนึงถึงสามัคคีธรรม จะต้องไม่ตกเป็นเครื่องมือของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จนก่อให้เกิดความแตกแยกความสามัคคีของชนในชาติ ถ้าท่านฟังท่านจรัญภักดีธนากุลหนึ่งในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญขณะนี้นะครับ ท่านก็ตัดสินมาหลายคดีแล้วล่ะ แต่ว่าตัดสินมาแต่ละครั้งนี่นักกฎหมายก็โต้แย้งนะครับ ผมขอกราบเรียนท่านผู้เกียรติทั้งหลายนะครับว่าคอมเมนต์ของท่านจรัญนี่ พูดกว้างเหลือเกิน หมายความว่ากฎหมายจะต้องขับเคลื่อนโดยคำนึงถึง สามัคคีธรรม สามัคคีธรรมถ้าแปลก็แปลว่าธรรมะที่ที่เป็นสามัคคี จะต้องไม่ตกเป็นเครื่องมือของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ จนก่อให้เกิดความแตกแยกความสามัคคีของชนในชาติไทย ผมกราบเรียนท่านผู้เกียรติทั้งหลายนะครับว่านี่คือคอมเมนต์คำคมของท่านจรัญท่านพูดว่ากฎหมายพูดง่ายๆว่ากฎหมายต้องพูดเรื่องหลักสามัคคีธรรม กฎหมายต้องพูดว่าไม่เป็นเครื่องมือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แล้วก็ว่ากฎหมายนี่ ต้องไม่ทำให้เกิดการแตกแยก ต่อต่อมาอีกนะครับก่อนหน้าที่ท่านจรัญภักดีธนากุลจะคอมเมนต์ในคำคมเนี่ยครับ ก็ปรากฏว่าท่านทวีประจวบลาภนะครับ ท่านคอมเมนต์ก่อนก็เป็นคำคมเหมือนกัน ผมชอบใจท่านทวีประจวบลาภนะครับไม่รู้จักท่านเลย แต่รู้สึกว่าผมนี่ <coughs> ศรัทธาท่านเหลือเกินศรัทธาตอนไหนครับ ตอนท่านมาเป็นอธิบดี ศาลอาญานะครับ ถ้าท่านจำได้การถอนประกันของเจ๋งดอกจิก การถอนอะไรต่อมีอะไรนี่นะครับ ก็ปรากฏว่าท่านมีการถ่ายทอดสด เอ่อหมายความว่าโจทก์จำเลยว่ากันยังไงถ่ายทอดออกมาให้ มวลชนเสื้อเหลืองเสื้อแดงมาฟังกันนะครับ ผมว่าดีนะ คดีใหญ่ๆมันน่าจะถ่ายทอดวิทยุโทรทัศน์ด้วยนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เรียนรู้ กฎหมายไปในตัว เสร็จแล้วท่านทวีประจวบลาภท่านคอมเมนต์ว่าอย่างนี้ครับ ท่านคอมเมนต์ว่าการคุกคามศาล ก่อนหน้านี้เพียง สองสาม อาทิตย์นี่นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นศาลอาญาไม่ว่าจะเป็นศาลแพ่ง ไม่ว่าจะเป็นศาลไหนนี่ก็มีคนแอบ ยิงปืนเข้าไปนะครับอันนี้ก็เรียกคุกคาม แล้วทีนี้ศาลก็มักตอนนี้มักจะพูดว่าศาลอยากจะจัดตั้งกองกำลังตัวเองนะครับ อยากจะจัดตั้งกองกำลังตัวเอง คุ้มครองศาลเอง แล้วท่านก็บอกว่าการคุกคามศาลนั่นนะครับจะไม่เกิดขึ้น ถ้าศาลตัดสินแบบตรงไปตรงมา แบบตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่เข้าข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ผมว่าคำพูดของท่านทวีประจวบลาภนี่ค่อนข้างจะชัดเจนกว่าของท่านจรัญ ท่านจรัญบอกว่าจะต้องขับเคลื่อนโดยคำนึงถึงสามัคคีธรรม ผมว่าท่านจรัญพูด คอมเมนต์เหมือนไม่คอมเมนต์พูดเหมือนไม่พูด แล้วทีนี้กฎหมายจะต้องคำนึงถึงสามัคคีธรรมได้ยังไงครับ สสประสบอดีตสสประสบบุษราคำดรประสบบุษราคำ ขอขอ ไม่ไม่ใช่คำคมนะครับคำคน วันนี้ผมจะมาตีประเด็นว่ากฎหมายไทยเรานี่ดูที่ไหน ไม่ใช่ว่ากฎหมายไทยต้องคำนึงถึงสามัคคีธรรมไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ผมขอโต้แย้งท่านจรัญ ภักดีธนากุลสุดๆเลยนะครับ ความเห็นของผมเห็นว่ากฎหมายไทยนี่ กฎหมายไทยนี่ ต้องบังคับใช้ตามตัวอักษร กฎหมายไทยนี่ <coughs> ต้องบังคับใช้นะครับบังคับใช้ก็คือคำนึงถึงนั่นแหละ ถ้าจะพูดภาษาของท่านจรัญก็บอกว่ากฎหมายไทยนี่ต้องคำนึงถึงตัวตัวอักษรตามตัวอักษร ตัวอักษรว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นสิครับ ไม่ใช่คำนึงถึงสามัคคีธรรมนะครับไม่ใช่อันนั้นมันไกลเกินไปมันสุดโต่งเกินไป กฎหมายไทยต้อง <coughs> คำนึงถึงตัวอักษร และตามความมุ่งหมายของบทบัญญัตินั้นๆนะครับ ดูสองอย่างนะครับ หนึ่งดูตัวอักษร ถ้าตัวอักษรมันยังไม่ชัดมันยังไม่ชัด ก็ต้องดูความหมายความมุ่งหมายของบทบัญญัตินั้นๆดูสองอย่าง ถ้าพูดภาษาธรรมดาก็บอกว่ากฎหมายไทยต้องดูตัวอักษร ตัวอักษรไทยเขียนยังไง แล้วก็ คำว่าความมุ่งหมายนี่ก็แปลว่าเจตนารมณ์ของผู้ร่าง ผู้ร่างเขาเขาเขียนขึ้นมาเขามีเจตนารมณ์อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้น ผมย้ำท่านผู้เกียรติทั้งหลายนะครับเส้นผมบังภูเขาอยู่ตรงนี้ล่ะ อยู่ตรงว่าถ้าดูกฎหมายไทยนี่ <coughs> ต้องดูตามตัวอักษร ต้องดูตามตัวอักษรนะครับ ถ้าตัวอักษรไม่ชัดก็ต้องดูความหมายของบทบัญญัตินั้นๆ เพราะนั้นฝากไปถึงท่านจรัญ ภักดีธนากุลหน่อยนะครับว่าท่านก็เรียนกฎหมายมากกว่าผมละท่านก็เก่งกว่าผมละ แต่วันนี้ท่านพูดภาพรวมมากไป เพราะฉะนั้นคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนี่ นักวิชาการทั้งหลายก็เลยติติงอยู่บ่อยๆนะครับ คราวนี้ก็เหมือนกันผมอยากชี้เป้าว่า ผมอยากจะชี้เป้าว่างี้ท่านนะชี้เป้าว่าการที่สว สี่สิบสวได้ยื่น คำร้องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ยื่นคำร้องถึงศาลรัฐธรรมนูญว่าจะ วินิจฉัย สมาชิกภาพของนายกปูนั่นแหละครับ ผมไม่อยากจะกราบเรียนว่า ผมไม่อยากจะกราบเรียนว่า ใครถูกใครผิดนะครับ แต่ผมอยากชี้ข้อกฎหมายอย่างนี้ครับท่านผู้เกียรติทั้งหลายครับว่า ดูตามตัวอักษรสิ ดูตามความมุ่งหมายของบทบัญญัติสิ หมายความว่าเรื่องนี้นะครับ เรื่องถวิลเปลี่ยนสีเรื่องสี่สิบสวที่จะยื่น เอก ยื่นคำร้องเข้าไปถึงศาลรัฐธรรมนูญนะครับ สี่สิบสวเขาว่าเขาอ้างตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา มาตรา เก้าสิบเอ็ดนะครับ เก้าสิบเอ็ดผมกราบเรียนท่านผู้เกียรติทั้งหลายนะครับเก้าสิบเอ็ดนี่ เอ่อมันอยู่ในหมวดรัฐสภา หมวดรัฐสภาหมายความว่ายังไง มาตราเก้าสิบเอ็ดเขา บัญญัติไว้ว่าถ้าสสก็ดีสวก็ดี เห็นว่าสมาชิกสสหรือสมาชิกสว เขาขาดขาดคุณสมบัติขาดขาดเป็นการเป็นสมาชิก ก็สามารถที่จะยื่นได้นะครับยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน กรณีของนายกปูนี่นะครับเขาจะยื่น ให้ตัดสินนายกปูเนี่ยครับท่านผู้เกียรติทั้งหลายครับ ทีนี้ผมก็เรียนถามท่านผู้เกียรติทั้งหลายนะครับว่าจะยื่นได้ยังไง เพราะอะไร ก็เพราะว่านายกปูยุบสภาไปแล้วเนี่ยครับ นายกปูยุบสภาแล้ว ปรากฏว่าสสก็ดีสวก็ดีสวเลือกตั้งนะครับสสเลือกตั้งสวเลือกตั้ง ก็หลุดพ้นไปแล้วนะครับพ้นตำแหน่งสสไปแล้วพ้นตำแหน่งรัฐมนตรีไปแล้ว แล้วนายกปูวันนี้นะครับนายกปูวันนี้ก็ไม่ได้เป็นสสแล้วนะครับท่านยุบสภาแล้ว เพราะฉะนั้นกฎหมายมาตราเก้าสิบเอ็ดนี่นำมาใช้ไม่ได้เลยครับ มาตราเก้าสิบเอ็ดนำมาใช้ไม่ได้เลย เพราะเหตุว่า <coughs> วันนี้นี่นะฮะ จะนำหมวดรัฐสภามาใช้ได้ยังไง นี่คือประเด็นที่หนึ่ง มาตราเก้าสิบเอ็ดนี่ผมว่าใช้ไม่ได้ ยื่นก็ไม่ได้นะครับส่วนศาลรัฐธรรมนูญท่านรับไม่รับก็เป็นเป็นดุลยพินิจของท่าน เสร็จแล้วการยื่นคราวนี้นะครับท่านผู้เกียรติทั้งหลายครับ เขาอ้างมาตราหนึ่งแปดสอง อนุเจ็ดถ้าผมจำไม่ผิด คำว่าหนึ่งแปดสองนี่ หนึ่งแปดสองนี่ต้องอ่าน ตามตัวอักษรนะครับท่านผู้เกียรติทั้งหลายครับ หนึ่งแปดสองนี่เขาว่า รัฐมนตรีจะสิ้นสุด ความเป็นรัฐมนตรี เขาว่ารัฐมนตรีนะครับ หนึ่งแปดสองนี่เขาพูดถึง รัฐมนตรีแต่ละคนอาจจะเป็นนายกก็ได้ อาจจะเป็นรัฐมนตรีไหนก็ได้ หนึ่งแปดสองนี่เขาถือว่านายกหรือถือว่ารัฐมนตรี เรียกว่าเฉพาะตัว เพราะฉะนั้นหนึ่งแปดสองจะนำมาใช้ได้ยังไงครับ วันนี้นะครับวันนี้ที่นายกปูยุบสภานี่ ในหมวดคณะรัฐมนตรีนี่ครับ เขาดูหนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งนี่ท่านผู้ชมทั้งหลายครับหนึ่งแปดหนึ่งนี่คืออะไร หนึ่งแปดหนึ่งเขาบอกว่าคณะรัฐมนตรี ที่พ้นตำแหน่งแล้ว ที่พ้นตำแหน่งแล้วนะครับ จะต้องรักษาการต่อไปจนกว่า จะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ แล้วมาตราหนึ่งแปดหนึ่งนี่ก็เขียนไว้สองวรรคนะครับ วรรคที่สองนี่แหละที่เกี่ยวกับนายกปูโดยตรง วรรคแรกหมายความว่ายังไง หมายความว่าคณะคณะรัฐมนตรีถ้าพ้นตำแหน่งแล้วนี่ จะต้องรักษาการอยู่ต่อไปจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ผมอธิบายนะครับว่าหมายความว่าอาจจะเป็นว่านายกรัฐมนตรีถูกอภิปรายในสภา แล้วนายกรัฐมนตรีก็ใจกว้างไม่ได้ยุบสภา นายกรัฐมนตรีก็ลาออก นายกรัฐมนตรีคนไหนท่านไหนก็ตามถ้าลาออกนะครับ ตัวนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีของท่านนี่ จะต้อง รักษาการต่อไปจนกว่าจะมี คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ แต่ว่าอยู่ในมาตราหนึ่งแปดหนึ่งนี่เขาเขียนย้ำอีกนะครับ ในกรณีที่คณะรัฐมนตรีพ้นตำแหน่งตามมาตราหนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์ วงเล็บสองนะครับ หนึ่งแปดศูนย์วงเล็บสองย้ำเข้าไปอีกว่า ถ้ารัฐมนตรี <coughs> สิ้นสุดตำแหน่งคณะรัฐมนตรีสิ้นสุดตำแหน่งเมื่อ เมื่อเมื่อหมดสมัยสภาสภาครบสี่ปี เมืองไทยเราก็มีครั้งเดียวนะครับ สมัยไหนก็ไม่รู้มีครั้งเดียวที่ครบครบสี่ปีแล้วผมก็อยู่ในสมัยนั้น และยุบสภานะครับ เขาพูดสองอย่างว่าคณะรัฐมนตรีคณะไหนก็ตามถ้าอยู่จนครบสี่ปี <coughs> ก็เมื่อพ้นตำแหน่งหรือยุบสภาก็พ้นตำแหน่ง ถ้าพ้นแล้วก็ต้องอยู่ต่อไปจนกว่า จนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ เพราะฉะนั้นผมมีความเห็นว่าการที่สวสี่สิบสวยื่นคำร้องตามมาตราเก้าสิบเอ็ด เออให้ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนายกปูตามมาตราหนึ่งแปดสองนั่นนะ ผมว่า ไม่น่าจะถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพราะกฎหมายไทยต้องดูตามตามตัวอักษร ตัวอักษรนี่ คำว่ารัฐมนตรีก็คือรัฐมนตรีนะครับ <coughs> คำว่าคณะรัฐมนตรีก็คือคณะรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นผมกราบเรียนว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านจะตัดสินยังไงก็เป็นเรื่องของท่านครับ แต่ผมมองว่า ถ้าศาลรัฐธรรมนูญ อาจจะตัดสินเป็นสองแนวทาง แนวทางที่หนึ่งถ้าท่านเห็นว่าขณะนี้มีนักวิชาการ ทั่วประเทศนะครับออกมาคัดค้าน ว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่น่าจะมีอำนาจในการวินิจฉัย พิจารณาเรื่องนี้นะครับ ท่านรับไว้แล้ว <coughs> รับไว้แล้วท่านอาจจะยกคำร้องก็ได้ อันที่สอง ท่านก็พิจารณาก็ได้นะครับ แต่ถึงไงก็ตาม ในความเห็นของผมนะครับผมฟัง กุญซือกฎหมายของฝ่ายรัฐบาลเอาไว้แล้ว เขาก็บอกว่าเออถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินตามหนึ่งแปดสอง ฝ่ายรัฐบาลเราก็มายึดหนึ่งแปดหนึ่งนะครับ หมายความว่าใช้กฎหมายธรรมนูญคนละมาตรา เจตนารมณ์ของมาตราหนึ่งแปดหนึ่งหมายความว่ายังไงครับ นี่แหละคือคำว่าเจตนารมณ์ ตามตัวอักษรนี่ที่ผมพูดนี่ กฎหมายไทยต้องบังคับใช้ตามตัวอักษร หรือความมุ่งหมายของบทบัญญัตินั้นๆผมไม่ได้คิดเองเออเองนะครับ ผมว่าท่านจรัญ ภักดีธนากุลบอกว่า จะต้องขับเคลื่อนโดยคำนึงถึงสามัคคีธรรม <coughs> นั่นเป็นความเห็นส่วนตัวส่วนตัวของท่านจรัญนะครับ แต่ความเห็นของผมบอกว่ากฎหมายไทยนี่ต้องขับเคลื่อนตามตัวอักษรนี่ และความมุ่งหมาย ของบทบัญญัตินั้นๆนี่ ไม่ได้ผมคิดเองเออเองนะครับ กฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราสี่ ย้ำชัดว่ากฎหมายไทยเรานี่เป็นซีวิลลอ แปลว่าจะต้องปฏิบัติตามตัวอักษรหรือความมุ่งหมายของบทบัญญัตินั้นๆตามตัวอักษรหมายความว่ายังไงครับ เวลาจะเถียงกฎหมายก็มาเถียงกันว่าตามตัวอักษรสิ เอาเอาละมาตราหนึ่งแปดหนึ่งพูดถึงรัฐมนตรีแต่ละคนสิ้นสุดลง <coughs> ความเป็นรัฐมนตรีของแต่ละคนสิ้นสุดลงอันนั้นมันหนึ่งแปดหนึ่งครับ หนึ่งแปดหนึ่งก็เอ่อเอ่อโทษนะหนึ่งแปดสอง ผมพูดสับสนหนึ่งแปดสองก็หนึ่งแปดสองสิ แต่ว่าเรื่องที่ เขาอยากจะให้คณะรัฐมนตรีชุดนี้นะครับ <coughs> พ้นตำแหน่งนี่มันต้องมาอ่านหนึ่งแปดหนึ่งสิ หนึ่งแปดหนึ่งตามตัวอักษรเลยนะครับว่าคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีนี่คือตามตัวอักษร ไม่ใช่ผมพูดเองเออเองคิดเองไม่ใช่ ตามตัวอักษรก็คือคณะรัฐมนตรี และตามความมุ่งหมายก็แปลว่า เขาไม่อยากให้บ้านเมืองว่างเว้นผู้บริหารนะครับ เขาไม่อยากให้บ้านเมืองว่างเว้นผู้บริหาร เพราะฉะนั้น กฎหมายธรรมนูญเขาเลยเขียนไว้ชัด บอกว่าคณะรัฐมนตรีใช้คำว่าคณะรัฐมนตรี หนึ่งแปดหนึ่งคือคณะรัฐมนตรี ฝากไปให้ท่าน ไพบูลย์ นิติตะวันนะครับท่านท่านอ้างว่าท่านเป็นนักกฎหมาย แต่ท่านก็เฉยเฉยไปประกาศที่ สถานีไม่ใช่สถานีไปประกาศที่เวทีกกปปสนะครับ บอกให้ ชาวกปปสเลือกคุณหญิงเป็ดนะครับ เจตนาดีหรือเจตนาร้ายผมไม่ทราบนะครับ ท่านเป็นนักกฎหมายนะท่านไพบูลย์นิติตะวัน ท่านไปอ่านมาตราหนึ่งแปดหนึ่งได้ไหม หนึ่งแปดหนึ่งเขาว่าคณะรัฐมนตรี หนึ่งแปดหนึ่งนี่ผมย้ำเลยนะครับนี่คือตามตัวอักษร ท่านยื่นมาท่านยื่นมามาตราหนึ่งแปดสองนี่ หนึ่งแปดสองนี่เขาเรียกว่ารัฐมนตรีมันต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะยื่นยังไงก็ช่างเถอะในความเห็นของนักกฎหมายทั่วไป แม้แต่ผมเองนะครับ ผมยึดมั่นถือมั่นในตัวอักษร แล้วก็ความมุ่งหมายของบทบัญญัตินะครับ ความมุ่งหมายของบทบัญญัติคือเจตนารมณ์ มาตราหนึ่งแปดหนึ่งนี่เจตนารมณ์ว่าไม่อยากให้นายกนี่ พอคุณยุบสภาแล้วหรือคุณลาออกแล้วคุณเดินคุณและคณะรัฐมนตรีของคุณเดินปัดตูดเดินหนีโดยไม่รับผิดชอบนั่นคือเจตนา เจตนารมณ์แปลว่าคณะรัฐมนตรีชุดนี้ล่ะยิ่งมาจากการยุบ สภานี่ เขาเขียนไว้ย้ำชัดนะฮะ คณะรัฐมนตรีชุดนี้ต้องอยู่ต่อไป ผมว่าใครจะตัดสินยังไงก็แล้วก็ฝ่ายรัฐบาลก็ ก็สันติ คล้ายๆกับว่า ไม่ไม่ปฏิบัติตามตามมาตราหกสิบเก้านะครับก็อยู่เฉยๆ แล้วท่านก็อ้างว่าท่านอยู่ตามมาตราหนึ่งแปดหนึ่งนะครับ มาตราหนึ่งแปดหนึ่งแปลว่าคณะรัฐมนตรีต้องอยู่ต่อ ปัญหาของประเทศชาติวันนี้นะครับไม่ต้องไปพูดอะไรมากมายหรอก ไม่ต้องไปขอนายกมาตราเจ็ดไม่ต้องไปขออะไรต่อมีอะไรหรอก ปัญหาทุกคนรู้อยู่แล้วจะมาเอาชนะค้าคานกันทำไม ปัญหาก็คือว่ารีบเลือกตั้งซะสิ เลือกตั้งเสร็จแล้วก็ได้รัฐบาลใหม่ ได้รัฐบาลใหม่มา รัฐบาลเก่านายกปูก็พ้นตำแหน่งเท่านั้นเอง กกต.ก็ไม่น่าจะลอยชายอยู่นั่นละ ทั้งๆที่กกต.คุณมีอำนาจในการจะมีการ คุณมีอำนาจในการควบคุม จัดให้มีการเลือกตั้งนะครับคราวที่แล้วนี่ คราวที่แล้วนี่คุณก็อาจจะเป็น กกต.ป้ายแดงหัดขับก็ได้ ยี่สิบแปดเขตคนมาแล้วก็มีคนมาขัดขวาง ท่านก็ไม่สามารถที่จะเอาอำนาจของท่านไปแก้ไขได้ ในสุดบ้านเมืองเรามาถึงวันนี้แล้ว ต่อไปท่านก็รีบ เลือกตั้งซะสิ ตอนนี้ผมดูการเมืองแล้วล่ะ ผมไม่อยากให้ประเทศไทยเรานี่ วันนี้นะครับ วันนี้ผมเห็นฝ่าย ฝ่ายกปปส ก็ออกมาด่าฝ่ายตรงกันข้าม แล้วทำให้คนไทยเกลียดชังกันนะครับวันนี้ ด่ากันไปด่ากันมาเกลียดชังกัน ผมไม่อยากให้ประเทศไทยเป็นเหมือนลาวันด้านะครับว่า ชนชั้นสูง <coughs> ลาวันด้าชนชั้นสูง <coughs> กับคนคนเผ่าชั้นสูงกับคนเผ่าชั้นต่ำก็มาด่ากันสร้างความเกลียดชังกัน แล้วในที่สุดก็ฆ่ากันนะครับ ปรากฏว่า ประเทศลาวันด้ามีพลเมืองอยู่เจ็ดล้านสามนะครับ ก็เลยฆ่ากันตาย หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนนะครับ เพราะ ต่างฝ่ายต่าง สร้างความเกลียดชังให้แก่กัน วันนี้ผมไม่อยากเห็นสังคมไทยนะครับเราเป็นคนไทยด้วยกัน ผมไม่อยากเห็นว่า กปปสเนี่ยครับ ซึ่งท่านถือว่าท่านเป็นชนชั้นสูง แล้วก็ดูถูกชนชั้นต่ำดูถูกชนชั้นล่าง กล่าวหาว่าชนชั้นล่างนี่ <coughs> เป็นคนไม่เต็มตัวหรอก ชนชั้นสูงสิหนึ่ง หนึ่งคนหนึ่งเสียง ชนชั้นล่างนี่หนึ่งคนไม่ต้องมีเสียง แล้วท่านก็พูดลักษณะว่า ชนชั้นล่างเป็นคนไม่ดีเลวอย่างนั้นเลวอย่างนี้นะครับ ผมกราบเรียนท่านผู้เกียรติทั้งหลายนะครับผมเคยพูดติดตลกว่าบางคนยกมือขึ้น แล้วก็ชี้นิ้วใส่คนอื่น <coughs> ชี้นิ้วใส่คนอื่นบอกว่าเองมันชั่ว แต่ลืมดูนะครับนิ้วที่ชี้เข้าหาตัวเองนี่มันสามนิ้วนะ เพราะฉะนั้นฝากอันนี้ไปถึงท่านเทพด้วย ท่านชอบจะชี้ว่าทักษิณเลว แต่ว่านิ้วเดียวนะครับท่านสุเทพ ของท่านเองมันสามนิ้วนะ เพราะฉะนั้นฝากท่านด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมากราบเรียนท่านผู้เกียรติทั้งหลายนะครับว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว <coughs> ท่าน ห่วงใยประเทศชาติ ปีสี่เก้าเดือนเมษายนเนี่ยตอนนั้นผมว่าการเมืองกำลังฮอต เมื่อ ท่านผู้พิพากษาเข้าไปถวายสัตย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ มีพระราชดำรัสนะครับว่า ว่า ว่าถ้าไม่ทำตามหลักกฎหมายนะครับ <coughs> ถ้าไม่ทำตามหลักกฎหมายหลักการปกครองที่ถูกต้องประเทศชาติจะไปไม่รอด เพราะฉะนั้น ท่านมีพระราชดำรัส วันที่ยี่สิบห้าเมษายนนะครับ สิบเก้ากันยาก็มีการปฏิวัติรัฐประหารนะครับ ในส่วนบ้านเมืองเราก็พังตั้งแต่วันนั้นมา เก้าปีสิบปีแล้วประเทศไทยเราถอยหลังนะถอยหลังเข้าคลอง เพราะฉะนั้นวันนี้เศรษฐกิจก็ย่ำแย่แล้วจริงอยู่ กลุ่มกลุ่มทุนที่หนุนหลัง ท่านสุเทพเทือกเขาเป็นคนรวยครับ เขาเกิดเขาคาบช้อนทองมาเกิด เกิดมาเขาไม่รู้หรอกว่าข้าวเกิดที่ไหน ลูกคนรวยเวลาพ่อแม่ถามว่าลูกๆข้าวเกิดที่ไหนเขาตอบว่าก็กลางจานละสิพ่อเห็นไหม เขาไม่รู้หรอกว่า เเหงื่อเหงื่อกูที่สูกินน่ะ ว่าชาวนาเราหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นกราบเรียนท่านผู้เกียรติทั้งหลายนะครับหลักกฎหมายวันนี้ผมย้ำนะครับเส้นผมบังภูเขาอยู่ตรงนี้ <coughs> หลักกฎหมายไทย แปลว่าต้องดูตามตัวอักษร และ และความมุ่งหมาย ของบทบัญญัตินั้นๆนะครับพูดง่ายๆว่า กฎหมายไทยต้องดูดูลายลักษณ์อักษรดูดูอักษรและดูเจตนารมณ์ของผู้ร่าง กฎหมายไทยต้องเอาผู้ร่างเป็นหลักนะครับไม่ได้เอาผู้ตัดสินเป็นหลัก เมื่อไหร่เมืองไทยเราจะกลับคืนสู่ระบบกฎหมายไทยว่า ศาลผมเวลาผมขึ้นผมเป็นทนายความครับ <coughs> เวลาผมขึ้นขึ้นว่าความบนศาลเนี่ย ผมได้ยินกับหูผมศาลมักจะกล่าวว่าข้อกฎหมายศาลรู้เองเนี่ยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่กล้าโต้แย้งท่านหน้าบัลลังก์ แต่ผมนึกในใจว่าไม่ใช่หรอกนึกในใจนะครับ บอกว่าข้อกฎหมายศาลรู้เองไม่ได้หรอก เพราะว่าศาลไม่ใช่คนร่างกฎหมาย เวลาศาลจะตัดสินข้อกฎหมายนี่นะครับ ผมขอร้องว่าศาลก็น่าจะเชิญ ฝ่ายรัฐสภานะครับ คนที่เป็นประธานร่างกฎหมายกฎหมายนั้นๆนะครับหรือเป็นรองประธาน ให้เขามาอธิบายสิ ว่ากฎหมายฉบับนั้นมาตรานั้น มันมีเจตนารมณ์อย่างไร ศาลก็ตัดสินตามนั้นสิครับ เพราะนั้นเมืองไทยเรานี่มันจะไม่จบจนกว่าว่าศาลจะยอมรับว่า ข้อกฎหมายนี่ รัฐสภาเป็นคนเป็นคนตัดสินนะครับวันนี้ผมกราบเรียนท่านผู้เกียรติทั้งหลายสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณท่านผู้เกียรติด้วยนะครับขอบขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ